สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูพีเจอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ กิจกรรมเสริมพิเศษว่ายน้ำขั้นพื้นฐานนะครับผม สำหรับวันนี้ครูพีเจจะมาสอนเกี่ยวกับการเตะเท้าก่อนที่เราจะไปฝึกกัน เดี๋ยวครูพีเจพาอบอุ่นร่างกายกันก่อนนะครับ อ่าก่อนที่เราจะฝึก เราต้องอบอุ่นร่างกายนะครับอ่าท่าแรกเราจะเริ่มจากการเหยียดปลายเท้าขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมาแล้วเกร็งเกร็งข้อเท้านะครับ เกร็งไว้อ่า เปลี่ยนข้าง นับหนึ่งถึงสิบนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหลังจากนั้น ยืนเท้านำเท้าตามนะครับ ย่อ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบปลายเท้าต้องชี้ไปด้านหน้านะครับอ่าเปลี่ยนข้าง อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่าเปลี่ยนเป็นสะบัดข้อเท้า หมุนหมุนอยู่กับที่นะครับอ่าสิบสิบครั้งเหมือนเดิมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เปลี่ยนข้างนะครับอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคครับผม หลังจากที่เราอบอุ่นร่างกายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับครูพีเจจะพามาเตะเท้า อยู่บนฝั่งนะครับที่ไม่มีน้ำเลยอ่าเตะลมเขาเรียกว่าเตะลมก่อนที่เราจะไปฝึก เราต้องหาอุปกรณ์ตัวช่วยเราก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้หรือเป็นโซฟาก็ได้วันนี้ครูพีเจจะมีกึ่งเก้าอี้และโซฟาโอเคเรานั่งมือจับขอบโซฟานะครับใครที่มีโซฟาหลังจากนั้นยื่นเท้ามาด้านหน้า อ่าเกร็งข้อเท้าเหยียดเท้าไปด้านหน้านะครับห้ามนะครับสิ่งที่ครูพีเจห้ามนะครับผมเข่าห้ามนะครับห้ามยกเข่าขึ้นเวลาเตะห้ามนะครับอ่าแนบแนบชิดเลยครับหลังจากนั้นก็เตะเท้า เตะหนึ่งนาทีนะครับนักเรียน อ่าเตะไปหนึ่งนาทีเท้าตึงเท้าตึงเตะแบบนี้ไปหนึ่งนาทีนะครับจับเวลานะครับผมหนึ่งนาทีโอเคนะครับผม โอเคนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแบบฝึกที่ครูวีเจนั้นได้ฝึกไปให้เรานักเรียนทุกๆคนดูนะครับอย่าลืมไปฝึกตามที่ครูวีเจ ให้ทำนะครับผมหนึ่งนาทีแล้วส่งกลับมาให้ครูวีเจดูว่า ทุกคนเตะเป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่เราเตะเสร็จแล้วสิ่งที่เราจะได้นั้นคือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและเวลาเราลงไปในสระว่ายน้ำนั้นเราจะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนั่นก็คือยิ่งเตะเร็วมากขึ้นเท่าไหร่เราจะทำให้การเคลื่อนไหวการเคลื่อนที่ในน้ำนั้นได้เร็วมากขึ้น อ่าอย่าลืมนะครับส่งคลิปวิดีโอกลับมาให้ครูพีเจดูหน่อยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ แบบฝึกที่ครูพีเจนั้นให้ไป อย่าลืมไปฝึกให้ถูกวิธีตามที่ครูพีเจนั้นได้แนะนำนะครับ ก็สัปดาห์ต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับการฝึกเรื่องอะไรนั้น รอติดตามในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ครูพีเจขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย